สวัสดีครับ พบกันที่เจ๊เพ็ญรถบ้านนะครับผมศูนย์รวมรถมือ 2 ที่ใหญ่ที่สุดในบ้านโป่งราชบุรีนะครับ วันนี้เราจะมานำเสนอ Toyota Revo Smart Cab 2.4 Z Edition ปี 2020 นะครับผมว่ามีอะไรดีเรามาดูกัน มาอย่างแรกเลย ตัวเนี้ยจดทะเบียนปี 2020 และเป็นตัวรถปี 2020 เลย บอกเลยว่ากระจังหน้าเนี่ยเปลี่ยนใหม่เรียบร้อยแล้ว เป็นกระจังหน้าโฉมใหม่เรียบร้อยแล้วครับผมบอกเลยว่าไฟของตัวนี้มีความโฉบเฉี่ยว แล้วก็มีความโลดหรูมาก คันนี้สีขาวได้ไปถูกใจแน่นอน สีขาวได้ไปถูกใจแน่นอน บอกเลยว่าไมล์วิ่งแค่ 60,000 กว่าโลเอง ไม่ผิดครับ ไมล์วิ่งแค่ 60,000 กว่าโล มาเรามาดูในส่วนของทางด้านข้างก่อนเลย บอกเลยว่าตัวนี้เป็นตัว cab Smart Cab เป็นตัวเตี้ยนะครับผมเป็นตัวเตี้ยแต่ด้านข้างจะเห็นสัญลักษณ์ของ Hilux เป็นโครเมียม บอกเลยว่าสวยมาก ออกมาที่จับประตู คันนี้เป็นสีดำตัดกับตัวรถที่เป็นสีขาวบอกเลยว่าตัดกันสวยงามมากเลย สภาพของตัวรถเป็นแบบ Smart Cab หรือว่าเรียกว่า cab เปิดได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะลองเปิดให้ดูมา นี่ครับผมบอกเลยว่าข้างในนี่คือกว้างมาก กว้างมาก บอกเลยว่าสีขาวได้ไป สีขาวได้ไปถูกใจแน่นอนคันนี้ ตัวนี้เป็นตัว Z Edition นะครับผม จะมีสติกเกอร์ทางด้านหลังบ่งบอกว่าตัวนี้เป็นตัว Z Edition ทางด้านหลังนะครับผมบอกเลยว่าข้างด้านหลังนี่คือสวยมากสภาพนี่คือเดิมมากเลย ข้างหลังนี่มีสัญลักษณ์ของ Toyota Hilux Revo บอกเลยว่าถ้าออกรถกับที่เจ๊เพ็ญรถบ้านได้อะไรบ้าง มาดูในส่วนของยางกันบ้างเลยดีกว่า ยางของร้านเราปี 2022 คือยางใหม่เรียบร้อยแล้วเป็นแบบว่าปัจจุบัน บอกเลยว่าเราลงแม็กให้ใหม่ เราเปลี่ยนให้โดยไม่คิดค่าใช้จ่าย เราไปดูในส่วนของภายในกันบ้างดีกว่า บอกเลยว่าภายในของคันนี้สวยมาก กระจกเป็นแบบกระจกไฟฟ้าแล้ว กระจกไฟฟ้าแล้ว เบาะเป็นเบาะผ้า มีจอสัมผัสให้เกียร์ธรรมดา มาข้างในนี่คือมีที่เก็บของหลายจุดมาก จุดข้างหน้าคนขับ 2 จุดนะครับผม บอกเลยว่าดีมาก มี power outlet ให้ มีที่จุดที่จุดบุหรี่ให้ บอกเลยว่าคันนี้รองรับ USB ด้วยนะครับผม แล้วก็มี airbag คู่ให้นะครับผม บอกเลยว่าสวยมาก ภายนอกรถสีขาวตัดด้วยภายในรถสีดำนี่คือ บอกเลยว่าสวย ไมล์คันนี้วิ่งแค่ 67,000 โลเท่านั้น 17,000 โลเท่านั้นนะครับคุณลูกค้า มาเรามาในส่วนของทางด้านข้างของรอยตะเข็บของรถทางด้านข้างกันดีกว่า บอกเลยว่ารอยตะเข็บนี่เดิมมาก ดูได้เลยว่า เป็นรอยที่เรียบเนียนมาก ไม่เคยผ่านการชนมาแน่นอนยึดของตัวประตูรถกับตัวบอดี้รถนะครับผมบอกเลยว่าไม่มีการงัดออกมา ไม่มีการงัดแงะออกมา เราไปดูในส่วนของทางห้องเครื่องกันบ้างดีกว่า ทางห้องเครื่องของคันนี้ Toyota Revo Smart เครื่อง 2.4 Z Edition นะครับผมบอกเลยว่าคันนี้บอกเลยว่าข้างในสวยมาก ข้างในกริบมากบอกเลยเรามาดูในส่วนของคานหน้าก่อนดีกว่า คานหน้าเม็ดอาร์คเรียงตัวกันสวยมาก สัญลักษณ์ตัว R สัญลักษณ์ตัว L ยังอยู่ครบดูได้เลยครับผมว่ายังอยู่ครบ เรามาดูเพจกันดีกว่าบอกเลยว่าเพจเดิม ทางน็อตยึดฝากระโปรงไม่เคยมีการงัดแงะออกมา สวย ทั้งสองฝั่งไม่มีการงัดแงะมาตะเข็บของฝากระโปรงบอกเลยว่า เดิมมากเดิมมากรถสดมาก มี ABS ให้ บอกเลยว่าเครื่อง 2.4 นี่คือขวัญใจทุกคนแน่นอน ขับสบายขับสนุก เกียร์ธรรมดาขับสนุกครับผมคันนี้ มา ก็เป็นยังไงบ้างครับกับเจ้าตัว Toyota Revo Smart Cab ตัวนี้ปี 2020 บอกเลยว่าสีขาวได้ไป ข้างในตัดเป็นสีดำ บอกเลยว่าคันนี้วิ่งแค่ 60,000 กว่าโลเอง ราคาไม่ไปไหนแค่ 499,000 บาท 499,000 บาท ผ่อนเพียงแค่เดือนละ 9,900 บาทเท่านั้นเองครับผมบอกเลยว่าทางร้านเราลงยางให้ใหม่ ลงแม็กให้ใหม่ บอกเลยไมล์วิ่งโคตรน้อย สีขาวดูโคตรสวย ไม่มีตำหนิแน่นอนบอกเลยว่าคันนี้เดิมสดมากครับผม ถ้ายังไงติดต่อได้ที่ 0819436141 หรือว่า 0843149294 นะครับผม หรือจะติดตามทางเพจเจ๊เพ็ญรถบ้านหรือทาง YouTube ก็ได้ครับผม ถ้าวันนี้ผิดพลาดประการใดขออภัยณที่นี้ด้วย ขอบคุณครับ